ผมเชื่อแน่ว่าหลาย ๆ คนถ้าเกิดว่าพูดถึงจุดหมายปลายทางในการช้อปปิ้ง ถ้าเกิดไม่พูดถึงเรื่องห้างสรรพสินค้าที่ดัง ๆ กันทั้งหลายเนี่ยนะครับ อาจจะอยากจะหาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สักหน่อยเกมเล่นสักนิดนึงนะครับ หาได้ที่ไหน ผมเชื่อแน่ว่าคลองถมนั้นน่าจะเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนนึกถึงนะครับ แต่ตอนนี้คลองถมนั้นถูกจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็อาจจะสร้างผลกระทบต่อผู้ค้าตลาดคลองถมกว่า สามพัน รายทีเดียวขณะเดียวกันครับทางกรุงเทพมหานครเองก็จัดเตรียมหาที่ไว้รองรับรวมทั้งหมด สิบเอ็ด แห่งด้วยกัน วันนี้ห้องข่าว NBT ของเราครับจะพาไปสำรวจพื้นที่บางส่วนครับที่กทมมีการจัดเตรียมเอาไว้ รวมถึงความพร้อมในการรองรับผู้ค้าคลองถม ติดตามรายงานจากคุณชรินทาคงเอียดครับ
ความกังวลของผู้ค้าคลองถมเกี่ยวกับที่ขายของที่วันนี้กรุงเทพมหานครได้ทำการจัดระเบียบพื้นที่ทำให้พวกเขาต้องหาที่ค้าใหม่ซึ่งทางกรุงเทพมหานครได้จัดพื้นที่เพื่อรองรับร้านค้าเหล่านี้ไว้แล้วถึง สิบเอ็ด แห่งโดยทั้ง สิบเอ็ด แห่งนี้พร้อมยินดีต้อนรับผู้ค้าจากคลองถมเพื่อเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน ตลาดสายใต้เก่าปิ่นเกล้าอดีตสถานีขนส่งที่รองรับรถทัวร์เข้าออกวันละหลายร้อยคันมีพื้นที่กว้างขวางเมื่อสถานีขนส่งย้ายไปเหลือแต่ความรกร้างว่างเปล่าวันนี้ถูกพัฒนาเป็นตลาดนัดโดยอดีตผู้ค้าจากคลองหลอดรวมตัวกันได้กว่า เจ็ด เดือนเปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง สองนาฬิกาตลาดแห่งนี้ยังสามารถรองรับผู้ค้าจากคลองถมได้อีกถึง สามพัน แผงค้าพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างห้องน้ำและที่จอดรถ
คืออยากจะให้เป็นที่เนี่ยเป็นที่เป็นตลาด รองรับ
ค่ะ
ผู้ค้าจากผู้ค้าคลองถมหรือผู้ค้าทั่วไปที่จะมาอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะ
ที่นี่จะได้เจริญนะครับผม
เช่นเดียวกันกับปังคลองหลอดอีกหนึ่งอดีตผู้ค้าคลองหลอดที่ย้ายมาดูแลตลาดหลังพาต้าปิ่นเกล้าได้รับความเอื้อเฟื้อพื้นที่จากห้างสรรพสินค้าจัดตลาดนัดขึ้นรวบรวมเหล่าผู้ค้าจากคลองหลอดสถานที่นี้ยังรองรับได้อีกถึง ห้าร้อย แผงพร้อมที่จอดรถอีกทั้งยังมีรถประจำทางวิ่งผ่านหลายสายโดยเชื่อว่าหากมีการรวมตัวกันของผู้ค้าจำนวนมากจะทำให้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นจำนวนมากที่ผ่านมาให้ความร่วมมือกับทางกรุงเทพมหานครมาโดยตลอดแต่สิ่งที่อยากจะร้องขอทางกรุงเทพมหานครคือช่วยประชาสัมพันธ์ตลาดให้เป็นที่รู้จักของเหล่าผู้ค้า
สะดวกนะครับที่นี่นะครับเราจะเริ่มขายตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึงตีสองครับ แล้วก็มีรถผ่าน ทั้งฝั่งเราและฝั่งนู้นตรงข้ามประมาณสิบสายตลอดทั้งคืนครับ แล้วที่จอดรถนะครับ ผู้ที่มาซื้อและผู้ที่มาขายจอดได้ประมาณพันคันครับ
อีกหนึ่งตลาดที่รองรับผู้ค้าจากคลองหลอดมาแล้ว และวันนี้ตลาดสายใต้เซ็นเตอร์ ก็พร้อมจะรองรับผู้ค้าจากคลองถม ได้อีกไม่น้อยกว่า สามพัน แผง และสิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่งตลาดแห่งนี้นับเป็นอีกจุดที่ได้รับการตอบรับจากอดีตผู้ค้าคลองหลอดเป็นจำนวนมาก
พื้นที่ตรงนี้มันพร้อมเพียงอยู่แล้ว เพราะพื้นที่เรากว้างมีประมาณสามสิบกว่าไร่อะค่ะทำเป็นตลาดประมาณสิบห้าไร่ และตั้งแต่ที่ว่าคลองถมคลองหลอดย้ายมา มันก็ยังมีพื้นที่รองรับตลาดอื่นๆได้อีก
นอกจากนี้อีก แปด พื้นที่ที่ทางกรุงเทพมหานครจัดไว้รองรับผู้ค้าคลองถม ยังสามารถรับได้ดังนี้ สำนักการตลาดกรุงเทพมหานคร รับได้ สามร้อยยี่สิบสี่ แผง ที่จอดรถ สองพัน คัน ตลาดมิดไนท์ปิ่นเกล้า รับได้ สองร้อย แผง ที่จอดรถ สามร้อย คัน ตลาดน้ำมหานคร รับได้ หนึ่งพันสามร้อย แผง ที่จอดรถ หนึ่งพัน คัน ตลาดงามวงวาน รับได้ สามพัน แผงที่จอดรถ หนึ่งพัน คัน ศูนย์การค้าโซโห รับได้ สามร้อย แผง ที่จอดรถ แปดร้อย คัน คลองถมเซ็นเตอร์ รับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แผง ที่จอดรถ ยี่สิบ คัน ตลาดท่าดินแดงยังรับได้อีก หนึ่งพัน แผง ที่จอดรถ สี่ร้อย คัน และตลาดสำเพ็งสอง ถนนกัลปพฤกษ์ รับได้ หนึ่งพัน แผง ที่จอดรถ สองพัน คัน รวมจำนวนแผงที่รองรับผู้ค้าทั้งหมด สิบเอ็ด ตลาด หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แผงโดยทางกรุงเทพมหานครได้เจรจากำชับผู้ประกอบการเจ้าของพื้นที่ ให้ดูแลผู้ค้าให้เป็นไปตามที่เสนอไว้กับกรุงเทพมหานคร กิติคุณปทุมวงศ์ถ่ายภาพ ชรินทราคงเอียด รายงาน